สวัสดีครับ Diary แบ่งฟังวันพุธที่ 15 กันยายน 2564 ผมอธิพงษ์ พัฒนเศรษฐพงศ์ครับ เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นั้นน่ะเป็นประเทศที่อยู่ติดกัน แต่ก็แตกต่างกันสุดขั้วราวฟ้ากับเหวนะ ประเทศหนึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่อีกประเทศหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศหนึ่งมีตลาดการค้าเสรี แต่อีกประเทศหนึ่งรัฐควบคุมกิจการแทบจะทุกอย่าง ประเทศหนึ่งรุ่งเรืองในระดับโลก แต่อีกประเทศหนึ่งยากจนขนาดประชาชนยังไม่ค่อยมีจะกิน และที่สำคัญคือ2ประเทศเนี้ยก็เล็งจะห้ำหั่นกันอยู่ตลอดเวลา จริงๆจะพูดให้ถูกก็คือเกาหลีเหนือต้องการยึดครองเกาหลีใต้ ส่วนเกาหลีใต้ต้องการประนีประนอม แต่ก็นั่นแหละ2ประเทศนี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงขนาดทำสงครามกันมาแล้วนะ แล้วทำไมจากคนที่เคยเป็นกลุ่มชนกลุ่มเดียวกัน พูดภาษาเดียวกัน วัฒนธรรมเดียวกัน ถึงกลายมาเป็น2ประเทศที่ทะเลาะเบาะแว้งกันหนักถึงขนาดทำสงครามเข่นฆ่ากันได้ การที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ถูกแบ่งเป็น2ประเทศน่ะ มันเป็นผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่2ครับ ในช่วงนั้นเนี่ยสงครามโลกในพื้นที่ยุโรปเนี่ยจบลงแล้ว แล้วก็ จักรวรรดิญี่ปุ่นก็กำลังย่ำแย่ในสงคราม จึงเริ่มถูกประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรเข้าควบคุมพื้นที่ที่เคยอยู่ในอาณัตินะครับ ในส่วนของคาบสมุทรเกาหลีนั้นก็ถูกควบคุมโดย2ประเทศ โดยรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตในขณะนั้นเนี่ย ได้เข้าควบคุมพื้นที่ทางส่วนเหนือของคาบสมุทร และเนื่องจากเกรงว่าสหภาพโซเวียตจะครอบครองพื้นที่คาบสมุทรเกาหลีทั้งหมด สหรัฐอเมริกาจึงเข้าควบคุมพื้นที่ทางส่วนใต้ของคาบสมุทร เมื่อประเทศมหาอำนาจ2ประเทศมาตรึงพื้นที่อยู่ใกล้กัน ก็เกิดความกังวลว่าถ้ามีการกระทบกระทั่งกันขึ้นมาจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ โซเวียตและสหรัฐจึงมีข้อตกลงให้แบ่งเขตควบคุมขอโทษครับ แบ่งเขตควบคุมกันด้วยเส้นที่เรียกกันว่า เส้นขนานที่38 หรือก็คือเส้นรุ้งหรือเส้นละติจูดที่38 องศาเหนือนั่นเอง แล้วเส้นขนานที่38 ก็กลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ตั้งแต่สิงหาคม 1945 ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่2จะจบลงอย่างเป็นทางการซะอีกนะครับ หลังจากที่คาบสมุทรเกาหลีถูกแบ่งเป็น2ส่วนและสงครามโลกครั้งที่2จบลงเนี่ย เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงกันไปคนละทาง เกาหลีเหนือถูกสหภาพโซเวียตผลักดันให้ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ในขณะที่เกาหลีใต้ถูกสหรัฐอเมริกาผลักดันให้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับ สองประเทศที่เคยเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนจึงค่อยๆเกิดความไม่ลงรอยกัน และเมื่อความพยายามในการเจรจาเพื่อรวมประเทศไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะตกลงกันไม่ได้ว่ารัฐบาลไหนจะมีอำนาจปกครอง เกาหลีเหนือจึงบุกเข้าไปในพื้นที่ของเกาหลีใต้ในวันที่ 25 มิถุนายน 1950 กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเกาหลี หลังจากสู้รบกันอยู่นานถึง 3 ปีนะครับ สหรัฐอเมริกา จีน เกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้ ก็ได้ร่วมลงนามในสัญญาหยุดยิง และได้ขีดเส้นแบ่งระหว่างประเทศขึ้นใหม่ พรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้จึงเปลี่ยนจากเส้นขนานที่ 38 มาเป็นเขตปลอดทหารเกาหลี หรือที่เรามักเรียกกันว่า Demilitarized Zone ก็คือ DMZ นั่นเองครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือสัญญาที่ตกลงกันได้นั้นนะเป็นเพียงสัญญาหยุดยิง ไม่ใช่สนธิสัญญาสงบศึกนะครับ นั่นหมายความว่าในทางเทคนิคนะแม้จะผ่านมา 71 ปีแล้ว แต่สงครามเกาหลีก็ยังคงดำเนินอยู่ จะเห็นได้ว่าความแตกแยกระหว่างเกาหลีทั้งสองเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเกลียดชังกันมาแต่เดิม แล้วก็เลยเกิดความแตกแยก ทว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ทั้งสองฝ่ายถูกบังคับให้แยกจากกัน แล้วเติบโตกันไปคนละทาง เมื่อเส้นทางเดินคนละทางนั้นทำให้เกิดความแตกต่างที่เกินจะประสาน สุดท้ายก็เลยกลายเป็นความไม่ลงรอยกันถึงขนาดที่เป็นสงครามเข่นฆ่ากันได้ สำหรับผมเองเนี่ยคิดว่านี่เป็นโศกนาฏกรรมนะครับ จากประเทศเดียวถูกบังคับแบ่งแยกออกเป็นสองโดยอำนาจภายนอก แล้วสุดท้ายก็แตกแยกกันเอง จริงๆแล้วเรื่องในลักษณะนี้มีตัวอย่างจากทั่วโลก คนเรานั้นนะหากอยู่ดีๆ มีใครมาขีดเส้นสมมุติแบ่งแยกออกจากกัน แล้วบังคับให้เติบโตกันไปคนละทางแล้วก็ จากคนที่เคยเป็นกลุ่มเดียวกันก็อาจจะกลายเป็นศัตรูกันขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ นอกจากเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วเนี่ยกรณีอื่นๆก็เช่นเยอรมนีตะวันตกและเยอรมนีตะวันออก หรืออิสลามนิกายซุนนีกับชีอะห์ คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และคาทอลิก ก็อาจจะได้เล่าให้ฟังกันในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ